สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกันลัคนากัน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูหรือ believer สามหกเก้า ก็ได้นะครับ มีสองช่องเนาะ แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับ พื้นวาสนากำเนิดด้านของภพวินาศ เรื่องของความลับ การสูญสิ้น การพังทลายนะครับ หรือการที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันได้แบบลับๆด้วยนะครับ ในดวงชะตานะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นขอประกาศนิดนึงนะครับว่าโปรโมชั่นการดูดวงส่วนตัวนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ที่คุณได้ยินเสียงนี้นะครับ จนถึงวันที่ คือวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย คือวันที่ สิบห้า นะครับ คือกลางเดือนพอดี ก็ยาวจะไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ จะมีราคาลดให้พิเศษนะครับ เป็นช่วงโปรโมชั่นของปลายปี คือก็เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มต้นนะครับ ด้วยจุดกำเนิดของเรากันก่อนนะครับ ก็คือตนุตรงนี้ขยายมาเป็นหญิงสาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าวเนาะ อย่างนี้ครับ การที่เราพูดถึงภพวินาศเนี่ยนะครับ ทุกคนเริ่มต้นใช่ไหมครับ เริ่มต้นจากจุดกำเนิดของเรา นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นราศีสิงห์ภพวินาศนั่นเอง ภพวินาศคือสิ่งที่มันห่างไกลที่สุดจากตัวเรา และมันเป็นอะไรที่อยู่ด้านหลังของเราด้วย ภพวินาศเนี่ยมันเป็นภพที่เสีย เพราะเป็นทุสถานภพนะครับ เราต้องพึงระวัง เราต้องรู้ให้มาก หลายคนจะบอกว่าอู้มันน่ากลัวไม่อยากฟัง คือตามจริงเราต้องฟังให้มากนะครับ เพราะอะไร เพราะเราจะได้ไม่ติดกับดักตรงจุดนั้น อย่าลืมนะครับว่าร้ายแรงที่สุดในชีวิตเราจะมีอะไรบ้าง ล้มละลาย ก็จะเป็นไปได้เพราะจากภพวินาศ หมายถึงว่าการ การใส่ร้ายใส่ความ การแทงข้างหลัง การทำอะไรที่มันไม่ดีกับเราอ่ะ ก็จะอยู่ในภพวินาศด้วย ภพวินาศยังหมายถึงห้องผ่าตัดฉุกเฉินด้วยนะครับ พระอาจารย์บอกว่าวินาศมันหมายถึงคือห้องห้องหนึ่งอะครับ ที่มีหน้าต่าง อ่า ไม่มีหน้าต่าง แต่มีประตูอยู่ทางเดียว หมายถึงเข้าออกได้ทางเดียวเท่านั้น นั่นคือ ก็หมายถึงว่าโรงพยาบาลนะครับ แต่โรงพยาบาลวงเล็บผ่าตัดนะครับ ก็คือห้องฉุกเฉิน ห้องแอมบูเลนซ์ที่ ส่งโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ครับ ที่ ที่เราจะรีบเข้าไปห้องฉุกเฉินใช่ไหมครับ ประมาณนั้น อืม ขออภัยนะเสียงวันนี้ไม่ค่อยแบบใสเท่าไหร่เลย คือแหบนิดนึง เพราะเนื่องจากว่าอากาศหนาวเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้วครับ อืม เย็นเกือบจะหนาวแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เป็นวันแรกที่ที่หนาวมากๆเลยโอเคทีนี้อย่างนี้ครับ ภพวินาศยังหมายถึงความลับทุกอย่าง ที่เราปกปิดไว้ด้วยอ่ามันหมายถึงว่าเป็นคนอื่นทำกับเราหรือเราเป็นคนทำจุดนั้นขึ้นมาเองที่เป็นความลับก็ได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นการปิดบังทุกอย่างนะครับอย่างเช่นบางคนบอกว่า ปิดบังเรื่องของ คนเนี้ย ไม่ได้เป็นแฟนฉันแต่ตามจริงอ่ะเขาเป็นแฟนเราอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็คือมีการปิดบังหรือบางทีอาจจะไม่เปิดเผยเรื่องส่วนตัวเป็นคนโลกส่วนตัวสูงอย่างเงี้ยครับก็ได้แต่วินาศแปลว่าห่างไกลข้อดีหมายถึง ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศวินาศหมายถึงจบสิ้นหรือสูญสิ้นสูญสิ้นสิ่งเก่าแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่จงจำไว้ว่า มันไม่ได้เสียอย่างเดียวแต่พอมันวินาศเสร็จปุ๊บมันจะมาเริ่มต้นที่ตนุเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมว่าภพวินาศคือภพแห่งอดีตกรรม หมายถึงอดีตชาติจริงๆเลยที่ ที่พูดถึงในทางแง่ของโหราศาสตร์ อดีตชาติของเราหมายถึงอะไรครับหมายถึงชาติที่แล้วที่หลายคนเนี่ยชอบอ้างอิงว่า ชาติที่แล้วไปทำเวรทำกรรมอะไรมาฉันถึงต้องตกต่ำถึงจะต้องเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะชอบพูดแบบนี้ใช่ไหมครับบางคนก็จะดูหนังเยอะนี่ครับอ่ะก็จะคิดว่าเออ ชาติที่แล้วเป็นอะไรอย่างเงี้ยหลายคนจะชอบชอบคือผมคนหนึ่งอ่ะที่ที่เคยตามหาความความความไม่ชัดเจนตัวเนี้ยว่าชาติที่แล้วเราเกิดเป็นอะไรชาตินี้เราถึงต้องมาเป็นแบบนี้ชาตินี้เราถึงต้องแบบ เอ่อ คือหมายถึงว่ามันเดือดร้อนเนื้อร้อนใจแบบนี้อะไรแบบเนี้ยครับว่าทำไมเราถึงแบบไม่ได้ดีสักทีทำไมเราได้ดีช้าจังเลยอย่างเงี้ยครับผมก็เคยตั้งคำถามกับตัวเองแล้วก็อยากรู้อดีตแต่มีคนบอกว่าอย่ารู้เลยอดีตเนี่ยเพราะบางคนรู้แล้วก็บ้าเป็นบ้าไปเลยครับเพราะว่าอดีตที่ผ่านมามันไม่ดีเราถึงอยากรู้อดีตไงรู้ไหมว่าคนที่อยากรู้อดีตแปลว่าคนนั้นทุกข์ครับคนที่ไม่ทุกข์เขาจะไม่อยากรู้อดีตเลยฉันอยู่กับปัจจุบันฉันมีความสุขฉันโอเคแล้วฉันรวยแล้วอย่างเงี้ยครับเขาอยากมองถึงอนาคตมากกว่าเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยใครที่มองถึงอดีตคือคนที่ยังไม่ success มีคนที่ success บ้างแหละที่มองถึงอดีตบ้าง อ่าแต่ว่ามันก็ต้องมีปมบางอย่างที่ทำให้เราอยากไปรู้อดีตถูกไหมครับเราถึงเป็นแบบนี้ไงอย่างเช่น เราทำไมถึงต้องเกิดมาเป็น พ่อกับแม่คนเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยครับเราก็อยากรู้ว่าอดีตเราเคยทำอะไรมาทำไมเราต้องมาอยู่ส่วนพ่อแม่ไม่ได้ดีไม่ได้อุ้มชูเราไม่ได้ เลี้ยงดูเรา ทิ้งเราไปอย่างเงี้ยครับอ่าเราก็อยากจะรู้แบบเนี้ยก็ได้ด้วยอ่ามันถึงมันหมายถึงอดีตทั้งหมดแต่มันตอบไม่ได้หรอกครับวิชาโหราศาสตร์ไม่สามารถตอบได้ว่าเราอะไปเป็นอะไรมานะครับถ้าจะพูดง่ายๆนะ ก็อย่างเช่นเราก็เคยเป็นสิงโตอย่างเงี้ยอ่าก็จะพูดอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยอ่ามันก็ดูได้แค่นี้ไหมอย่างเงี้ยครับอ่า เราจะไปบอกว่าเราจะเป็นอะไรมันก็คงยากอะครับอืมเอาเป็นว่า แต่ตามจริงว่าไม่ใช่สิงโตแน่นอนบอกว่าไม่ใช่สิงโตแน่นอนเพราะว่าคนราศีกันลัคนากันเนี่ยดาวอาทิตย์นะครับสิงโตเป็นเป็นดาวอาทิตย์หมายถึงความโดดเด่นแล้วคุณไปทำอะไรมาถึงจะ เออรวมคือคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยเป็นคนที่แบบชอบอยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยครับเป็นคน support มากกว่าแล้วคุณ แล้วจะไปเกิดเป็นสิงโตได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะสิงโตก็ต้องเป็นลัคนาสิงห์สิอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เนาะอืมทีนี้ เราเกิดเป็นกันเนี่ยก็ดีอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าดาวประจำตัวก็ดีดีนะครับแต่เสียดายลนเลนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะทุกคนก็มีจุดดีจุดด้อยหมดนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขาดีหมดทำไมฉันไม่ดีเลยอย่างเงี้ยครับอย่าไปคิดอย่างนั้นทุกคนดี ดีในรูปแบบของตัวเองอย่างเงี้ยครับโอเคทีนี้ภพวินาศเนี่ย มันจะทำร้ายเราอ่ะ คือคนราศีกันต้องเข้าใจว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวภพวินาศดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับจนถึงรอบปีก็จะมาอยู่ในที่เดิมในภพวินาศ ใครที่มีดาวสถิตในภพวินาศคือตามจริงเขาบอกเลยนะตามคือหมายถึงว่า มีมีอาจารย์บางท่านบอกว่าคนเราไม่ควรมีดาวที่ในเรือนวินาศแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะว่า เราไม่สามารถเลือกวันเกิดได้ใช่ไหมครับอย่างตัวผมไม่มีดาวในภพวินาศนะครับอืมก็ถือว่าโชคดีไป คือดาวที่อยู่ในภพวินาศเนี่ยถามว่ามันลายไหมก็ไม่เชิงว่าลายแต่หมายความว่าเราต้องเข้าใจมันก่อนอย่างเช่นถ้ามีดาวอาทิตย์เป็นเกษตรในเรือนวินาศเนี่ย มีมีคนลัคนากันเนี่ยเคยมาทำมีเกษตรในภพวินาศอยู่ สองสาม คนเลยครับอืม ดาวเกษตรในเรือนวินาศเนี่ยมันหมายความว่าค้ำหลังลัคนาหมายความว่ามันดี อ่ามันไม่ได้เสียนะครับแต่ถ้าเป็นดาวดวงอื่นสิมันเสียอย่างเช่นบางคนดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศอย่างเงี้ยอันนี้เสียแต่มันเป็นมหาจักรก็ถือว่าแก้ก็ถือว่ายังไม่ได้เสียมากมายเอาเป็นว่าดาวที่เสียคือดาวที่มันเป็นแบบ ดาวเสาร์ดาวราหู ดาวดาวราหูเป็นปะเสียเสียมากนะครับแล้วก็ดาวอังคารนะครับ อ่าอยู่ตำแหน่งนี้มันใจร้อนมากนะครับก็คือเสียเสียมาก คือมีราหูมีอังคารมีเสาร์นะครับแล้วก็มี พุธไม่เสียอาทิตย์ไม่เสียจันทร์ อาจันทร์นะครับจันทร์เสียแต่ไม่ได้เสียมากแต่ว่าเสียอยู่แล้วก็ดาวอังคารเสียดาว ดาวพุธไม่เสียดาวพฤหัส ไม่เสียพอได้ตำแหน่งอุจจา พิมุขนะครับแล้วก็ ในนวางอ่ะผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่นี่หรืออยู่นี่เพราะว่า ผูกสองแบบอันนึงแบบสุริยญาติอีกนึงแบบลาฮิลีของอินเดียดังนั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ผมเลยไม่ทราบว่าพฤหัสเนี่ยตอนแรกมันอยู่ตรงนี้แต่ในนวางมันอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับโอเคทีนี้ ประมาณนี้นะครับก็คือหมายความว่าดาวที่มันจะมีดีมีเสียอยู่ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนวินาศถือว่าดีตรงที่ว่าหนึ่งเป็นเกษตรเกษตรในเรือนวินาศแปลว่าไปอยู่ต่างถิ่นสิแล้วจะเจริญมั่นรุ่งเรืองอยู่ที่นั่นแปลว่าเราอย่าหยุดติดที่อย่าหยุด ถิ่นเกิดนะครับพูดง่ายๆว่าวินาศเนี่ยมันจะไม่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาดังนั้นจึงพันธุหมายถึงที่อยู่เห็นไหมครับมันจะอยู่ตรงนี้ พันธุเนี่ย มันจะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาแปลว่าอยู่บ้านเกิดได้ถ้าดาวพันธุดีนะครับดาวพฤษฎีเป็นเกษตรอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยนะครับแสดงว่าทำอยู่บ้านเกิดได้แต่ถ้าดาวพฤษฎีอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าต้องไปต่างถิ่นเพราะมันอยู่คือมันไม่ได้อยู่คือดาวพันธุไม่ได้ support เราแล้วเข้าใจไหมครับไม่ได้ support ว่าเอออยู่บ้านเกิดมันดีนะอย่างเงี้ยก็ไปอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศดีกว่านะครับไปแสวงหาดินแดนใหม่แล้วคุณจะเจริญก้าวหน้าในอาชีพในในความเป็นอยู่ด้วยนะครับดาวพุธตกวินาศดาวประจำตัวตกวินาศแปลว่า ต้องมีการเดินทางเสมอเลยครับหมายความว่าต้องเดินทางไกลอยู่ไม่ติดที่ เพื่อนผมอ่ะเกิดลัคนามิถุน ดาวพุธไปอยู่ในเรือนพฤษภเนี่ยภพวินาศ เขายังเดินทางตลอดเลยชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางทำงานประจำแต่ชอบเดินทางตอนวันหยุดมันหยุดเมื่อไหร่อ่ะจะต้องออกจากบ้านอยู่บ้านไม่ติดเลยครับอืมเป็นแบบนั้น อ่า ตนุวินาศนะแต่ถ้าวินาศตนุคือสันโดษกดดันนะครับ คือคือถ้าดาวอาทิตย์ไม่กุมตัวจะเสียหน่อยนะครับถ้าเป็นลัคนากันนะอืมหรือราศีกันนะ อ่าราศีกันเป็นราศีอยู่แล้วนะอ่าก็ประมาณนั้นทีนี้ อ่าด้วยการที่ ภพวินาศเนี่ย มันจะทำร้ายเราอ่ะ ก็ต่อเมื่อดาวกุมคู่ศัตรูอย่างเช่นใครมีดาวอยู่ในพื้นดวงนะครับดาวที่เจอกับดาว อังคารเป็นคู่ศัตรูใหญ่คู่อุบัติเหตุคือระวังอุบัติเหตุ คืออย่างน้อยสุดเนี่ยชอบ อ่าบางทีเดินกันไปเดินกันมาหัวหัวไหล่กระแทกกันอย่างเงี้ยครับก็จะเจ็บ แล้วก็บางทีสะดุดล้มเดินไปอยู่ดีก็สะดุดล้มได้ตัวผมยังเป็น <laughs> ตัวผมยังเป็นเป็นลักษณะที่อาทิตย์อังคารไม่ถึงกันแต่ว่ามัน มันเป็นกลุ่มดาวประจำตัวไงก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยมักจะเป็นคนซุ่มซ่ามนะครับอ่าเป็นคน อ่าซุ่มซ่าม หน่อยหนึ่งเดินไปอยู่ดีก็สะดุดเท้าตัวเองอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น ทีนี้ก็ อ่าดาวอาทิตย์อังคารเนาะคือไม่มีห้ามมีกลุ่มกันเพราะไม่งั้นจะจะต้องระวังต้องระวังให้มากเพราะว่ามันเป็นภพวินาศด้วยนะครับดาวอังคารเป็นภพมรณะเห็นไหมครับมันร้ายที่สุดเลยอาทิตย์อังคารกลุ่มกันเนี่ยของคนลัคนากันราศีกันนะจำไว้ถ้ามีดาวอาทิตย์อยู่นี่ดาวอังคารเป็นมหาจักรอยู่นี่อืมสุดๆเลยครับคือหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณเนี่ยมักจะเจออุบัติเหตุบ่อยมากนะครับชนนู่นชนนี่ชนนั่นอ่ะแล้วบางทีก็รถเนี่ย เอ่อแทบจะแบบรอยปุทั้งคันเลยแต่ว่าตัวเองไม่เป็นไรนะอย่างเงี้ยก็มีหรือบางทีอาจจะเคยแบบอาบาดเจ็บครั้งใหญ่เข้าโรงพยาบาลก็มีแต่ยังไม่ถึงกับเสียชีวิตเนี่ยครับมันแล้วแต่เกณฑ์นะถ้าดาวได้แดงขอโทษครับได้ดาวศุภเคราะห์เข้ามาช่วยอย่างเช่นมีดาวศุกร์กุมมีดาวอาทิตย์มีดาว พุธกุมอยู่ก็แปลว่าศุภเคราะห์ก็สามารถช่วยเหลือได้ทำให้ยิ่งดาวศุกร์ยิ่งดีครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวช่วยหลายๆอย่างเลยอย่างเช่นถ้ามีอาทิตย์อังคารเข้าร่วมปุ๊บเนี่ยมีดาวศุกร์เข้าไป จรเข้าไปถึงปุ๊บแปลว่าอุบัติเหตุนั้นจะไม่รุนแรงเลยครับจะหมายถึงว่ายังไงก็ปลอดภัยแต่รถอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้หรือบางทีแค่เฉียดฉิวอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะต่อไปดาวอาทิตย์ถ้ากลุ่มกับดาวราหูอันนี้ก็ต้องระวังเพศภัยครับเยอะแยะตลอดกาลนะครับต้องระมัดระวังให้ดี อ่าสำหรับ ดาวอาทิตย์ที่กลุ่มกับดาวราหูในเรือนวินาศแปลว่าจะมีศัตรูในลับศัตรูลับเข้ามาจากอดีตด้วยอันนี้ก็หนึ่งอีกหนึ่งคู่ระวังมากที่สุดคืออาทิตย์อังคารอันดับสองคืออาทิตย์กับราหู เมื่อใดก็ตามที่มันกลุ่มกันเนี่ยก็ต้องระวังนะครับในราศีต่างๆเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเดินทุกปีมันต้องเจอราหูหนึ่งครั้งถูกไหมครับอ่าหนึ่งเดือนยังไงก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนั้นยกเว้นมาจากคลาดกันในราศีก็ถือว่าโอเคมันคนละราศีแล้วก็ถือว่าโชคช่วงนั้นโชคดีไปนะครับแล้วก็มีดาว อาทิตย์จะไม่ถูกกับดาว เสาร์นะครับคืออาทิตย์กับดาวเสาร์ไม่ได้ไม่ได้ผิดใจกันมากแต่มันเป็นคู่ธาตุไฟมันหมายความว่าร้อนแรงร้อนรนนะครับก็หมายความว่าต้องวิ่งเต้นนะครับอ่ามันอยู่เป็นที่ไม่ได้คือความเครียดความกดดันสักประมาณนั้นนะหรือไม่ก็มีเกิดเพศภัยบางอย่างคืออาทิตย์กับเสาร์จะว่ามันต้องเป็นเรื่องสักอย่างนะครับแต่เรื่องในที่นี้อาจจะไม่รุนแรงก็ได้หรืออาจจะรุนแรงก็ได้มันแล้วแต่ว่ามีดาวอะไรช่วยเหลือไหมนะครับถ้ามีดาวสุภกรเข้าช่วยเหลือก็จะทำให้ตัว ปัญหานั้นจะไม่รุนแรงประมาณนี้ครับอ่าก็มีอยู่ประมาณนี้นอกนั้นก็ถือว่า ไม่น่าเป็นห่วงอะไรยิ่งกลุ่มดาวพฤหัสนะครับอาทิตย์พฤหัสคือคู่มิตรอุปถัมภ์ใหญ่ก็แปลว่าอันนี้คือดีเลยครับคือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือตลอดไปไหนไปไหนมาไหนก็ช่วยผู้ใหญ่ช่วยตลอดเลยนะครับไม่ตกไม่ต่ำนะครับเป็นคนที่ตกเมื่อไหร่ก็มีคนฉุดขึ้นมาเลยนะครับอาทิตย์พฤหัสดีที่สุดยกเว้นอยู่ในทุกสถานะภพก็คืออริมรณะวินาศนะอาทิตย์พฤหัสกุมกันในเรือนวินาศเนี่ยดีครับแต่ว่ามันดีจากถิ่นแดนไกลนะครับหรือช่วยแบบลับๆเท่านั้นช่วยแบบเปิดเผยไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อ ตินิดนึงนะครับประมาณนี้ แล้วก็มีดาว อาทิตย์พุธเซ็นสัญญาในเรือนวินาศห้ามห้ามเซ็นสัญญาใครมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เซ็นสัญญาเลยแต่หมายความว่าเซ็นสัญญาเรื่องผลประโยชน์ห้ามแต่เซ็นสัญญาทางราชการทาง พิธีกรรมพิธีในอะไรเงี้ยดำได้ครับแต่แค่ว่าอย่าไปเซ็น ในรูปแบบของที่ได้ผลประโยชน์เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาคือพูดง่ายๆว่าหุ้นส่วนแตก เข้าใจไหมครับอืมมันจะเป็นหุ้นส่วนแตกนะ อ่าแล้วก็อาทิตย์เจอกับดาว พุธดาวพฤหัสดาวศุกร์อันนี้มันปังมากนะครับหมายถึงมีชื่อเสียงมีบารมีแปลว่ามักจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งง่ายๆและมีเงินมีทองด้วยนะครับแต่ถ้าอยู่ในเรือนวินาศดาวศุกร์เป็นวินาศก็แปลว่ามักจะมีค่าใช้จ่ายบ่อยเพราะมันมาจากเรือนการเงิน ใช่ไหมครับและผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือแบบลับๆด้วยเรื่องการเงินนะครับเห็นไหมมันดีแต่มันก็มีข้อเสียนิดๆตรงที่ว่ามันต้องลึกลับมันไม่สามารถเปิดเผยได้ประมาณนี้โอเคยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ